วันนี้ทำงานแข่งกันนะคะกับ ช่างปั้นนะทางนู้นก็ยังไม่หยุดเด้อค่ะคุณปั้นตรวจโอ้ยปั้นเห็นเนอะทางคุณ
3 ทุ่มมันขึ้นไลฟ์ของลุง
มันโอมเหรอ
3 ทุ่มกันอะไรป้า
สีด้วย
แล้วทำไมมันดังเวลาเราขึ้นไลฟ์เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณอะไรเนาะนี่
นิกกี้หลับ
คุณอะไรนี่
นิกกี้หลับแล้ว
ไม่ทำไมวันนี้ป้าสมรไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเหรอเนี่ย
วันนี้ยายอาบน้ำเพิ่งออกมาเพราะว่าตอนแรกคิดว่าลุงจะสวดมนต์ก็เลยไปอาบน้ำตอน 5:30ก็เลยไม่ทำอะไร
อ๋ อ อ๋อ ทำไมมันแต่หน้าตาแต่งกับไม่แต่งนี่ไม่เหมือนกันเลย
คุณดน คุณดนคุณดน
เอาธรรมชาติมั่งป้า
ไม่เป็นไร
คุณดนคุณดน
มี ต้องมีอยู่แล้ว
สวัสดีคุณซับมณีครับผมขอบคุณคุณสุภรัตน์นะคุณแม่ส้มนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยายสมรสวัสดีครับขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณครับ
ถ้าร้านผ้าคามนี่ก็น่าจะดูว่าญาติที่ก็จะมาหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณโดนนะคะ
ใครที่เป็นอยากขายผ้าขายอะไร
ขอบคุณนะคะ
คุณประเสริฐนะคุณเรียบยางตลาดคุณประนอมสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณมากนะคะเป็นภาษาอะไรเป็นภาษาจีนเหรอ
นะขอบคุณคุณมณีรัตน์นะฮะฝากดูคลิปด้วยนะครับ
เนี่ย
FC นะวันนี้คลิป
FC จะได้ซื้อของ
นะหลักร้อยเยอะมากเลยนะผู้ติดตาม
ภาษาอะไรเนี่ย
88,000 นะแต่ว่าคลิป
ก็เดี๋ยวดู
นะหลัก
ขอบพระคุณค่ะ
ร้านในหมู่บ้าน
400
ขอบคุณ
ใกล้ๆ
500 เยอะ
นะคะขอบคุณ
เขาถ้าใคร
มาก
ทุกกำลังใจนะนี่เป็นภาษาอะไรภาษา
ลง
คุณด
จีน
ชาวบ้านนะ
นคุณดน นะเป็นคลิปทำงานนะมันอาจจะไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะ
ขอบคุณนะคะ
เขาทำผ้าคามก็ถามเขาดูว่าเขาจะเอามาลงหรือเปล่า
นะทุกคนนะ
เสียงเพลงบอก เสียงเพลงก็เป็นยังมีแต่
เออ
เอาเป็น
ดนตรีที่ดอก
เออ
ถ้ามันติดกระถิ่นซะ
อ๋อ ลุงรู้แล้วอยู่โรงเรียนมันเนี่ย
ห้วยน้ำเที่ยง
ใช่
ครับ
ใช่เขาบอกว่าถ้าลุงว่างก็ให้ลุงไป
ค่ะเขามีงาน
อ๋อ
อยู่
อ๋อ เขามีหมอลำ
แต่ลุงปูกระเบื้องแล้วเนี่ยจะได้ไปไหมเนี่ย
เขามีหมอลำ
เขาอยู่โรงเรียนมีหมอลำเหมือนที่จำปาดงนี่แหละ
ใช่ใช่
เขาก็มีลำวงด้วย
ถ้าใครว่างก็ไป เอาทาแป้งแล้วมาทาแป้งแล้วเหรอ
ก็ทาครีมบำรุงมาแล้ว
สร้างวาน ทางโรงเรียนเขาก็มานั่นอยู่ แต่ถ้าลุงว่างก็ให้ ลุงไปลำวงนั่นน่ะ แต่คงจะไปชุดทาปูนอย่างนี้ละมั้ง
เฮ้ยเพลงไม่เรื่องเหรอ
มันอยู่ไกลอยู่ไม่เป็นไร
มันได้ยินแต่เสียงดนตรี
มา
สวัสดีครับ FC ช่องหมดฝืนครับพบกับคอยบอกอยู่ข่าวไว้
ไหนกุญแจอยู่ไหน ทางไม่ได้พัดล็อกกันเลย
ไม่ล็อกเหรอ กดให้แล้วแอนทีนครสวรรค์จ้า ช่องนี้นักฐาน
ยายอาบน้ำแล้วยายออกมายายไม่ได้ทาแป้งป้าทักยายก็เลยทาก่อนนิดหนึ่ง
ป้าไป ลำวงบ้างใช่ไหม เดี๋ยวมาใหม่นะคะ ขออนุญาตลงไป ใครจะไปลำวงกับป้า
โอเคไปไปป้าไป ไปค่ะ
ว่าก็อยากให้ลุงไปไง
ไปค่ะไปค่ะป้า
บัตรลำวง
ยังไงบอสนั่นแหละพาไป
ก็ใครที่ไม่ทำงานก็ไปเป็นตัวแทนทั้งหมดแล้วก็ไป
ไปเป็นตัวแทน
ไปแป๊บหนึ่งก็มานี่ไงนี่ใกล้ๆนี่
ไง ใครจะไปกับป้าไปเด้อ
คนไปครับเขาบอกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปด้วย
เนี่ย ยายอามี่
ยายสมอน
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 ไปเลย
ไปรำวงครับ
ไปเป็นเพื่อนป้าเลย
ไปลำวงไปเลยไปเลยป้าไป
ไปเป็นเพื่อนป้าไปไหม
ใช่ใช่เพราะว่า
ชุดพร้อม
เพราะ
เขาให้เกียรติเราแล้วเราต้องไป
ว่าทางนี้ผสมปูนอยู่ไม่ได้ไป
ชุดพร้อมชุดพร้อมถอดเสื้อข้างนอกออกไปได้เลย
ใช่แม่ออฟด้วยแม่ออฟ
ไป ได้ถอดเสื้อนี่ออกไปได้เลยนะ
ลุงไปรำวงกันลุง
แม่ค่ะเด้อ
ฮะ
ไม่เพลงพวกนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยไง
ใช่เพลง
เพลงรำวงไม่ติดลิขสิทธิ์
เพลงมาลำวงเขามีลำวงเหมือนนี่แหละ
รำวงกันดีกว่า
ป้าบอกว่าป้าทักทาแป้งอย่างเดียวเลยเขาว่าคนอาบน้ำก็แล้วเนาะ
โอ้ยายสมอนมีแรงเลยบอกว่าจะไปรำวงโอ้โห
ไม่ก็วันก่อนไม่ได้ไปแล้วไงวันจำปาดงก็ไม่ได้ไป
โอเค เออ
แต่มันอยู่พังละปี
ไม่ฟังให้น้องตาม
ไป
ขยันจริงป้า ขยันจริงๆไปนอนก่อนไปหนาว
อันนี้ยายไปได้เลยเพราะว่ายายถอดเสื้อตัวนี้ออกยายไปได้เลย
โอ้โหยายสมอนเตรียมถอดเสื้อแล้วคุณป้าเอ้ยดู
ข้างในก็มีเสื้อ
ฮะ ลุงพลบอกว่าให้ป้าอยู่เป็นกำลังใจ
เบอร์กันอยู่แต่ละช่องเลยครับ นี่ครับ
อะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สุปานี
ลุงบอกว่าให้ป้าอยู่เป็นกำลังใจลุง
ครับลุงพลคนพัฒนา
ถ้าลุงไม่ไปถ้าป้าก็ไม่ได้ไปลุงห่วง
ลุงห่วง
ตกลงนั่ง
ลุงห่วง
ใจเจ้าโจด
ลุงห่วงให้ป้าไปรำวงนะตีครับ คือเก่าไปนอนคือเก่า
ยายสมอนอุตส่าห์ดีใจหมดเลย
อ๋อยายสมอนก็ไปได้
เออป้าทาเป็น
ยายสมอนก็ไปได้
เออ
ไปเลยไปเฮลหน่อย
ทาแป้งล็อกเกอร์
ฮะ
จะพาผู้สูงวัยไปเฮล
เอาพวกมาเป็นเฮลซะหน่อยอดเลยลุงไม่ได้ไปเลยครับ
ไปได้ยายสมอนไปได้
ลุงไม่ให้ป้าไป
เข้าสู่ไลฟ์ที่สอง
เออ
ทางนู้นโอเคไหม
ทางไหนคือทางนู้น
เอ
โอ้
อเสร็จแล้วครับไปห้องน้ำ
ห้องน้ำมีไฟแล้ว
ห้องน้ำมีไฟแล้วเห็นไหม
โอ้โห เดี๋ยวให้ FC
เอ
มีน้ำ
ดู
อ
แล้ว
ห้องน้ำมีไฟแล้ว
ห้องน้ำมีไฟแล้วลุงพล
โอ้
ห้องน้ำมีไฟแล้ว
ห้องน้ำมีไฟแล้วขอบคุณแอดชัย ห้องน้ำมันสนิทกันสองคนใช่ไหม โอ้ ห้องน้ำมีไฟแล้วเย้ น้ำใช้ได้หรือยังแอดชัย
ดูสิ
โอ้ตื่นเต้นเลยค่ะห้องน้ำมีไฟแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อน
โอ้ดนตรีน่าสนุกแท้
โอ้เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำมีไฟแล้ว
รู้สึกว่าเครื่องเสียงจะกระหึ่มกว่าจำปาดงนะถือว่าอยู่ใกล้
เตรียมเสื้อมาพร้อม
เพราะจริงเนาะ
กระโปรงพร้อม เอาเขาบอกเขาจะส่งมา
ว่าดนตรีเราใจมากเลย
ยายสมอนบอกว่าเสื้อพร้อม
เสื้อพร้อมหน้าพร้อมแล้ว
หน้าพร้อม
ป้าทักแป๊บเดียวปากแดงเลย
เสียใจนะจ๊ะไม่ได้ไป
ป้าเลยได้ทาไปหน่อย
อุตส่าห์ทาปากแดงไว้ก่อน เลยไม่ได้ไปยายสมอน สมอนอุตส่าห์ทาแป้ง อุตส่าห์ทาแป้งแบบปึ๊บ
เดี๋ยวก็ได้ไป อ่ะคลิปลืมลงบอก สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะปาร์ตกี่จักนาทีนั้นโอ้หก ขอบคุณค่ะ สำหรับ ขอบคุณ6ท่านนะคะ เอาใส่เร็วๆ ไป FC จะพาไปดูข้างหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ยายจะพาไปดูห้องน้ำมีไฟแล้วนะคะ ห้องน้ำมีไฟแล้วตื่นเต้นไหม FC นะคะ นี่นั่งกันหลายคน มีพ่อเป้าแม่ออฟ
เอายายไม่เอาไปที่อันเดียว
เอาอะไร
นั้นมันจะแบบหมดไง ซื้อไปเครื่องเดียวก็พอแล้ว